อ้าว ขอพิเศษให้แม่ห้างนาเวทีทุกคนกันแล้วกันครับ วันนี้ขอบคุณเอกมัยรถชาลีด้วยนะฮะ
มันเป็นยังไงมันเป็นเรื่องต่างขาไปหรอ
ใส่จันก็ชื่อแม่ห่างจากเทพตาหล่อนนั้นนาอายุไปวันได้สาวสองหน้าตาท่านมันก็มีเรื่องมีเสน่ห์เรื่องความรู้จักของดีเรื่องความรอก็ปล่อยให้น้องได้
เจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องเลย
จากใจจากใจใจของในทุกอาใส่ของใจและงานเอาไว้น้ำมันพวกมันไทยแม่ห้างมาหัวใจของสาวนักเรียนบอก
ที่ห้ามเพียงเราจะบอกสาว
โอ้น้อง มากันสาวกัน สาว มี ความรักกันแล้ว ไม่ มาก็มา ไว้นะบอกได้น้องเอ๋ยไอ้วังเชยแม่ห่างคนไทย สบายใจไม่ไกลเลยพูดคุยบอกสีสีชมมันคู่กันคู่ละน้องเยอะยังเป็นแม่ห่างแต่บ่ได้ทางที่กระทองสมบัติเจ้าผมมาพอดีน้องเคยนิยม
นิยมนิยมพี่แสนนิยม
จากแม่ยังโดนยากรอเจ้าก็สร้างแม่ห่างสาวนักเรียนมีลายเสื้อเจ้าตาซึ่งมีรักที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย
ก็คือตัวสวัสดิ์แม่น้องใจดำที่ดี สุขประการนั่นเป็นสิ่งที่ต้องการขอได้ติดตาม
ที่ไหนพนมมือ นี่สวดบอก นะโมตัสสะบอก หายสีตัวเอง มาทำพี่แบบนี้ไม่ได้นะ ต้องบอกว่าเอ่ยครับลูก
เลยครับ จัดให้เทียแล้วกันกันนั่นละ เป็นไหนเป็นไหนแดนเซอร์ไปเป็นไหน
หยุด หยุด น้ำหีแม่ไหล คอนเทนต์เพชรอันคอนเทนต์ท่องแท้จ้า
เออ
ล่าสุดหันไปใส่เพชร
อืม
เจอเรื่องกูใส่เพชรหมอลำมือนี่
ยันก็แพ้เขาวันต่อไป
แพ้คนเมื่อไรแพ้คนแม่ทัพเป็นไข่เลย ถ้ามึงเตะฉันจะเตะกว่า
คือโยใหญ่
คืออย่าง
คือวันวรณะนี่ละ เอาก็ได้ยินข่าวว่าเขาโทรมาจ้างไปเล่นคอนเสิร์ตอยู่พุ่นอยู่ไปปะ
เขาโทรมาจ้างไปเล่นคอนเสิร์ตยุคกัมพูชา ติดต่อกันกับแสนสถานเนาะโทรมาบอกว่าให้ไปล่ำอยู่กัมพูชามีผักให้ลงทั้งเบิด5 ล้านน้ำกัน คิดว่าเขาสิไปว่าเอา
หันสิไปก็ไปหันตัดสินใจสิไปก็บอก
เป็นหยัง
ทั้งนี้สิจองสลาไว้ให้
คือสิไปเหยียบว่าไรดอกกูยันกูได้ห่อผ้าขาวกลับมาบ้าน
ว่าสิได้พ่อผ่าเขากลับมาอย่างว่าสิได้ใส่โกรธกลับมา เอา
ขอบคุณทุกๆแรงใจด้วยนะคะ
ลองเพลงอยู่มาหัน
เอาติ
มันจบอยู่
มาท่านได้จบเอา
อยากแลจะบุญอยากลองอยากซองเป็นผู้สร้างสมแต่ห้าเป็นสาวตะคมคนลืมในลานเสื้อกระถาซึ่งมีนาที่ผ่านมาบอกเป็นปัญหาใดๆเลย อำเภอโกวันสาแต่ห้าที่
มันเฮ็ดหยัง
พอจบหรอกโซเว่นนี่
มันเฮ็ดหยัง
มีอันหนึ่งที่เจ้าติชนะมัน
อีหยัง
หีเจ้าเหม็น แม่มึนตึบว่ามัน
เอามาเอาน้ำมาลองนะ
เฮ้ย
เอาน้ำมาลองหีเหม็น กินเบียร์กินเหล้ามาทำให้เรา enjoy ขึ้นจากคนที่อกหักอยู่ก็ทำให้เรา happy ขึ้นมาทันทีแต่พอเวลาที่หายอกหักแล้วเราก็กลับไปร้องไห้ต่อแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอเสียงคนอกหักนะคะ
เอาละมันสิเป็นทหารแม่ทัพได้ปะทั้งหมดแถวตรง มอบ มอบ
สั่งหมอบกับหมอบ
เคยถือจอถือจอถือจอ อาจริงจัง
บัดลมมาสาวเถอะลูก บัดลมคือลมงั้นแต่ขึ้นนางพับเพียบลง
เอามันเป็นบุคลิกที่อย่าโมลี่ซี
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เป็นแต่เอาไปออกงานมันปะ
เอาไปออกงานน้ำผ่านแล้วล่ะหลังจากเมื่อนี้เป็นไต้โปน ต้นไปเดินทางต่อกับแม่ทัพเลย
ว่าจะไหนก่อน
ขาหนึ่งมีอีกขาหนึ่งเอามือจับ
มวยปีบังมวยปั้ม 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 พัน พัน
ผ่านมา
พัน
เวทีเจาะโดนเหตุอะไรคนต่างสามพัน สามพันจังก็พอได้ดอก ชีวิต ต้องเป็นตามแข็งแรง ขอพิเศษให้แม่ห้างนาเวซี่ทุกคนกันแล้วกันครับ วันนี้ขอบคุณเอกมัยรถชาลีด้วยนะฮะ
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงสามขาไปหรอ
ใจก็เจอแม่ห่างจะเพียงตาบอกตั้งนานอายุไปวันเป็นสาวสองหน้าตาท่านมันก็มีเดี๋ยวมีเสน่ห์เป็นของสาวมีเป็นของเราก็ปล่อยให้น้องได้กัน
บอกคนเดิมว่าปล่อยให้น้อง
จากใจมันจากยิ่งใจของแม่ลูกอ่าน ไปในแต่งานเอาไว้น้ำมันพวกมันไหลแม่ห้างมาหัวเสน่ห์สาวนักเรียนบอก